สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีเคล็ดลับเทคนิควิธีทำยังไงนะคะ ให้ฟันขาวสวยนะคะ เทคนิคง่ายๆไปชมกันได้เลยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการทำยังไงให้ฟันขาวสวยนะคะ มี2อย่างนี้เลยค่ะ ยาสีฟันนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หญิงชอบใช้ Salt Herbal Pink Salt นะคะ เป็นเนื้อแบบเนื้อสีชมพูชมพูหิมาลัยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาที่ทำขนมนะคะ หรือเบกกิ้งโซดาสีแดงก็ได้นะคะ นี่นะที่หาได้นะคะ เราก่อนอื่นเลยเราแปรงฟันนะคะ เราก็แปรงจุ่มลงไปในน้ำนะคะ หรือล้างน้ำก่อน แล้วก็บีบยาสีฟันลงไปนะคะ แล้วก็เทอันนี้ลงไปเล็กน้อยนะคะ หรือว่าเราจะเทอันนี้นะคะ ใส่ฝ่ามือก่อน แล้วก็บีบยาสีฟันใส่ฝ่ามือ แล้วก็เอาเนี้ยเขี่ยมาแล้วก็แปรงนะคะ แปรงถูๆวนๆขัดก็เหมือนสครับ แล้วก็ฟันจะขาวนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ขาว เนียนนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ซองละกี่บาทเองใช้ได้นาน หรือซื้อซองใหญ่แบบว่าเบกกิ้งโซดาที่ซองสีแดงที่เขานิยมใช้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ใช้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ อย่าใช้มากเกินนะคะ เบกกิ้งโซดามันจะไป กัดทำลายฟันกับเหงือกนะคะ จะใช้แล้วดีนะคะ ถ้าใช้ประมาณอย่างที่หญิงบอกจะไม่ทำลายฟันกับเหงือก เพราะขนาดขนมนะคะ เรายังใส่ได้เลยกินได้เลยเนาะ ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนทำนะคะ ฟันจะได้ขาวสวยได้ละ ไม่ต้องไปกอฟันหรือว่าไปทำให้ฟันขัดฟันให้ฟันขาวหมอนะคะ ในราคาเนี่ยไม่กี่บาทยาสีฟัน ยี่ห้ออื่นที่ทุกคนใช้เป็นประจำนะคะ ก็ได้ยาสีฟันที่คนใช้เป็นประจำไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อตามหญิงก็ได้นะคะ แล้วเบกกิ้งโซดานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้หรือว่า ผงฟูที่ทำอาหารนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาทาเนี่ยมันจะเป็นฟองๆแล้วมันจะมีเม็ดๆแล้วก็ขัดๆถูๆไปนะคะทำสัปดาห์ 2-3 ครั้งนะทา แปรงฟันตอนที่ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าตอนเช้ากลางวันเนี่ยเราต้องขบเคี้ยวอาหาร มันอาจจะเป็น ผลต่อการเคลือบของฟันเวลาที่เราทำนะคะ ดีมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนไป ลองทำกันเลยราคาแบบ ไม่แพงงบประหยัดและฟันสวยขาวนะคะ ขาววิ้งนะคะ ดีมากเลยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการบอกเทคนิคยังไงทำให้ฟันขาวสวยนะคะ สะอาดนะคะจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะ อยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย